สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังครับมาเลี้ยงงัวคือเก่าครับผมอยู่งัวครับเลี้ยงงัว นี่ครับพอดีเอาอาหารให้เพิ่นกินครับช่วงเย็นๆครับผม เอ่อจะประมาณ ห้าโมงแลงครับผมก็ สับหญ้าให้งัวครับบ่มีหยังเฮ็ดครับซุมื้อครับ ตอนนี้ก็อยู่คอกงัว แต่ละมือแต่ละเว้นบ่เฮ็ดหยังครับอยู่แต่กับงัวครับผม นี่ครับหญ้าที่ปลูกไว้ครับอยู่ข้างคอกงัวเลยครับอยู่ติดกันเลยครับตอนนี้ อยู่ คอกงัวคอกคอกกับคอกบ้านๆนี่แหละครับเลี้ยงงัวไทยครับ ก็จะเป็นวัวไทยกลางครับที่นี่ก็จะเป็นงัวไทยกลางเนาะก็สิบ่น้อยครับ ก็ถือว่าพอดีพอดีเนาะ บ่มีกำลังทรัพย์คือเพิ่นครับ นี่ครับ อันนี้คือติดตามแล้วเนาะ เมืองนี่ อันนี้คือเจ้าของฟาร์มครับอันขาวๆนี่ครับครับ นี่แหละเจ้าของฟาร์มเพิ่นครับ ซื้อเพิ่นเอลทองฟาร์มครับนี่แหละซื้อเจ้าของฟาร์มเพิ่น อันนั้นแม่เพิ่นครับแม่เพิ่นสิเป็นงัวไทยเนาะพี่น้องเนาะเป็นงัวไทยแม่เพิ่นน่ะนะ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะโซ่ตัวให้แม่ให้เพิ่นเบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ แม่เพิ่นก็สิอยู่นี่แหละ เป็น ประมาณนี้ครับ เนี่ย นี่ครับ เครื่องเพิ่นสิเป็นเครื่องแดงเนาะพี่น้อง ผมซื้อมาตอนนั้น คือราคามัน ก็สิหางัวโบดราคางัวเงินบ่ถึงเพิ่นครับ เงินบ่ถึงเพิ่นอันนี้เจ้าของฟาร์มเพิ่นนี่อันขาวๆนี่เพิ่น เป็นตัวผู้ครับตัวผู้ ตัวผู้ เพิ่นก็ คุณครับ เพิ่นอายุห้าเดือนห้าเดือน ห้าเดือนนิดๆครับ อันนี้แม่เพิ่น นี่แหละแม่เพิ่นครับ ก็ มันเป็นงัวส่งทองลามครับพี่น้องครับงัวเพิ่นเนี่ย งัวอยู่นี่ แต่ถามว่าจอยบอกกับบ่จอยครับงัวอยู่นี่เพิ่นก็พอดีพอดีครับเพราะว่า ผมบ่ค่อย อ่าผมเลี้ยงงัวอยู่นี่ผมบ่เน้นบ่เน้นบ่เน้นเฟืองเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่ผมสิเน้นอาหารอ่าเน้นยาครับ เน้นยาเป็นหลักเลย เฟืองซื้อมาไว้ร้อยก้อน ใส่บ่ท่าน เบิดพ่อ สามสิบก้อนอยู่พี่น้อง จนว่าสิได้เกี่ยวเขาแล้ว นี่ครับหน้าตาเพิ่นก็สิประมาณนี้เพิ่นมาแล้วครับมาแล้วเนี่ยเพิ่นสิมาเล่นกล้องเพิ่นนานเนี่ยนะ เพิ่นมาแล้วพี่น้องเพิ่นมาแล้วนี่ เล่นกล้องนะลูกเล่นกล้องนะลูกชาย เล่นกล้องน้ำพอแน่ มันเป็นตาสั่งครับนี่ขุดเขาครับขุดเขา ขุดเขาไว้ไปสำหรับพี่น้องเห็นเขาเห็นเห็นเขาขุดเขาก็เลยอยากได้งัวขุดเขาคนเขาซื่อๆดอก อนาคตบ่รู้บ่น้อยบ่แน่บ่นอนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งสิพาไปเบิ่ง อีก ครับอันนี้ก็สิเป็นงวดใต้กลางคือกันครับหน้าเพิ่นสิบ่สวยพี่น้องแต่ว่าหักสีเพิ่นจัดครับแต่กี้เอามา แต่กี้ซื้อมาซื้อมากะ ซื้อส่วงงัวแพงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าหักก็ถือว่าผมได้มากก็ถือว่าบ่แพงอยู่เนาะ งัวแม่นี่ถึงหน้าหน้าเพิ่นสิบ่ให้ครับแต่ว่าเรื่องสีเรื่อง โบสนี่เพิ่นให้ลูกงามครับ สถานะตอนนั้นเพิ่นท้องผมซื้อมาเพิ่นท้อง เอส เค ห้าสองศูนย์ เพิ่นกะ ได้คลอดออกมาเป็นตัวเมียครับผมแต่ว่า เจอมรสุมหนักครับ โรค lumpy skin เฮ็ดให้ลูกเพิ่นตายเนาะพี่น้อง ก็เสียใจอยู่ เพราะว่าลูกเป็นตัวเมียน้ำครับ งามงาม ได้สามเดือนเองครับพี่น้อง โซ่โตแน่ลูกโซ่โตแน่ หันละหันขางให้เร็ว พอจะให้เบิ้งนี่ อ่าอยู่นี่ นี่ครับมีอยู่อยู่นี่มีอยู่สามแม่เนาะพี่น้องเนาะสามแม่แต่ว่าคลอดไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็เหลืออยู่นี่ครับชาโลเล่เนาะ ชาโลเล่ชาโลเล่อยู่นี่ นี่พี่น้อง ชาโลเล่ ท้องแรกครับงัวสาวซื้องัวสาวมา ครับตอนนี้เพิ่น สิคลอดแล้วครับนมลงแล้ว คือคิดว่าน่าจะประมาณ กลางเดือนหน้าคือสิคลอดแล้วครับพี่น้อง เพราะว่านี่กับปลายเดือนแล้วคิดว่า น่าจะไม่เกินสองอาทิตย์ครับนี่ครับ คนที่ละคนที่ละโอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นนอนกิน ก้มลงไปกินยาไหม ยาเอาให้กินก็คือหลายอยู่เลยครับพี่น้อง จนอิ่มเลยเด้แต่ว่าเข้าใจเนาะ งัวทองมันกินหลายครับพี่น้อง นี่ไหม เนี่ยตะกี้เอามานี่หลังคมเลยครับกระดูกเห็นเบิดซูซี่แต่ตอนนี้ครับหลังแตกเบิดแล้วพี่น้อง เห็นนะอ่าโชว์หน้าตาโชว์หน้าตานะลูกนะโชว์หน้าโชว์ตาเนาะเบื้องที่นะครับหลังแตกเลยครับพี่น้อง เหลื่อมเงาครับตอนนี้ อันนี้เล่ชาลาเล่นะ นี่ครับ เพิ่นบ่ค่อยลึงปานใดครับเพิ่นบ่ค่อยลึงคนปานใด แต่ว่าเสียอย่างเดียวครับงัวแม่นี่ หัวเพิ่นอยากด่างแน่ หน่อยนึงเนาะ แต่ก็บ่มีปัญหาครับ นี่ครับเพิ่นกินหญ้าเนาะหญ้าที่ซับไว้เนาะพี่น้อง เพิ่นกินแซ่บครับตอนนี้ เพิ่นกินแซ่บนี่ฮะ เต็มเต็มกระบะนี่ครับ ให้เพื่อนแม่ลูกครับเต็มกระบะนี่ สิเบิดแล้วพี่น้อง มีตัวใดกับบ่ยั่งครับอันนี้เพื่อนต้องกินให้อิ่มครับแม่นี่ถ้ากินบ่อิ่มเพิ่นห้องยังคักเลยล่ะพี่น้องเลย คันพี่น้องเห็นแล้วโอ้ยคันเดี๋ยวไปอยู่น้ำนะสิ รำคาญมันพุ่นแหละเพราะว่ามันมันห้อง มันห้องเก่ง ห้องอยู่หั่นละห้องบ่หยุดครับ อันนี้คือสถานะท้องเลยนะครับแต่บ่รู้ว่าท้องอีหลีหรือบ่หลีบ่ฮู้ครับแต่ว่าคือคือผ่านสามรอบแล้วครับผ่านสามรอบแล้ว ไอ้ตัวนี้ผ่านสามรอบแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะจับตรวจท้อง อันนี้ก็สถานะท้องเหมือนกัน เนี่ย นี่ก็สถานะท้องเหมือนกัน อันนี้ท้องพ่อเลดบอยครับอันนี้ท้องเลดบอยเนาะ เนี่ยท้องเลดบอยท้องเลดบอยเหมือนกัน ก็คือผ่านสามรอบทุกตัวแล้ว ก็มีชาโลเล่ตัวนั้น ก็มีชาโลเล่ตัวนี้ครับที่ว่า ท้องแก่แล้ว ก็คิดว่าน่าจะประมาณกลางเดือนหน้าคิดว่าน่าจะคลอดครับเพราะว่านม นมลงแล้วครับ นมลงแล้ว ก็ ใกล้จะได้กินน้องวัวแล้ว ครับพี่น้องอันนี้ก็คือ เป็นสวนหญ้าครับหญ้า ที่ว่าปลูกไว้ ให้เพิ่นอยู่คอกครับก็ว่า เขาจังบ่ลำบากเนาะพี่น้องเนาะพอดีพื้นที่อยู่นี่มันกะ อยู่ตีกับคอกงัวพอดีครับพี่น้อง อยู่ตีกับคอกงัวพอดี มันมีพื้นที่พอดีผมก็เลยจักสิเอาไว้เฮ็ดหยังตอนแรกปลูกยางครับ ยางบ่ได้ผลพี่น้อง ก็เลยปลูกปลูกหญ้าครับ เนี่ยปลูกหญ้า ปลูกหญ้าเนเปียกับเนี่ยอันนี้อันนี้คือหญ้าหวานครับพี่น้อง อันนี้หญ้าหวานอิสราเอลที่ตัดไปแล้วครับที่ตัดไปแล้ว อันนี้คือหญ้าหวานอิสราเอล อันนั้นก็จะเป็นหญ้าเนเปียเนาะ หญ้าเนเปียที่ว่า ก็เพิ่งตัด อันนั้นขึ้นมาใหม่แล้วก็เนี่ยเพิ่งตัดไปเมื่อเช้านี่นะครับ นี่ครับแถวเนี่ย ก็ตัดไป เนี่ยครับ ก็ ที่นี่ ไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไร ก็เลยปลูกหญ้าหมดเลย ปลูกหญ้าให้วัว เราจะได้ไม่ลำบากครับเวลาช่วงหน้าฝน ก็เราไม่ต้องวิ่งหาฮะ แต่ที่นี่ยังไงก็มี มีให้มันกินตลอดทั้งปีอยู่แล้ว นี่ครับ มีให้กินตลอดทั้งปี คอกวัวก็อยู่นี่เราไม่ต้องลำบากเลย อันนี้แถวทั้งแถวเนี่ย แถวเนี้ยทั้งแถวก็จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะ ก็คือผมจะปลูกอยู่นี่ก็มีหญ้าหวานอิสราเอลแล้วก็ หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งเนาะ ก็ ถึงจะพื้นที่เราเล็กแต่ว่าเราก็ ปลูกให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นลำตัว ก็คือ บั้นท้ายครับ เนี่ยบั้นท้ายวัวตัวนี้เป็นเป็นวัวไทยกลางครับวัวไทยกลาง โอ้ยลูกมันอะสวยมากเลยลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ แต่ตอนนี้สถานะ คิดว่าน่าจะติดท้องแล้วนะครับเพราะว่า ไม่เป็นสัตว์เลยตั้งแต่ผสมมา ครั้งเดียวครับอันนี้สถานะผ่านสามรอบทุกตัวครับ ผ่านสามรอบทุกตัวแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าจับตรวจท้องเลยครับ ฝาก คลิปนี้ด้วยนะครับพี่น้องครับ